วันนี้ไปดูเรื่องที่ดีๆหน่อย วันนี้ตรงกับวันอะไรที่เท่าไหร่นะวันที่
วันนี้วันที่สิบค่ะ
เดี๋ยวเที่ยงคืนคืนนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด
อ่าจบรายการเร็วหน่อยนะคะ
พูดง่ายๆก็คือ วันที่ สิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด สำคัญยังไงอ้าวสำหรับคนชอบช็อปของราคาถูก แจ้งให้คุณผู้ชมทราบเนี่ยนะครับว่าเที่ยงคืนนี้ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ
Biggest One Day Sale ค่ะ ถูกที่สุดในรอบปีวันนี้วันเดียวเท่านั้น ทาง Lazada ขนสินค้ามากมายนะคะ มาลดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ช็อปกันแบบจุใจ เรียกว่าจัดเต็มที่เต็มที่ที่สุดในรอบปี สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ ก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงตีสอง คือพอเข้าเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยก็จะมีแคมเปญการลดราคา ลดแลกแจกแถมมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทาง Lazada เองเขาก็จะมีตั้งแต่ Crazy Brand Mega Offer คือเอาสินค้าแบรนด์ดังๆจาก LazMall ก็คือแบรนด์ที่บางทีเดินห้างอะแบรนด์แบรนด์ในห้างอะค่ะแต่มาอยู่ในแอปพลิเคชันพวก
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่า
Lazada ให้ลดกระหน่ำให้ช็อปเพราะว่าเที่ยงคืนห้างปิดก็ช็อปผ่าน
อ๋อ ออนไลน์ที่สำคัญ
อ่า
สอง ชั่วโมงนี้นะฮะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ย้ำนะฮะ ตั้งแต่ไล่เลียงมาก็คือตั้งแต่เที่ยงคืน
ไปจนถึงตีสอง
จนถึงตีสอง สอง ชั่วโมงเต็มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
แน่
แล้วถ้าตลอดทั้งวันเนี่ยถึงวันพรุ่งนี้ด้วยยังได้รับเงินคืนอีก
โอ้โห
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห
นะครับถ้าคุณผู้ชมได้มีการช็อปซื้อสินค้าจาก LazMall ทุกชิ้น
LazMall อืม
ยังไม่พอเนี่ยนะฮะ ที่สำคัญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Big Surprise จะมีการขนดีลพิเศษมาเซอร์ไพรส์ให้กับนักช็อปถ้าสมมติไม่ทัน
ค่ะ
ห้าทุ่มถึงตีสองสิบเอ็ดโมงจนถึง
อ่า
สิบสามนาฬิกา อันนี้อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ยี่สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที รับรองว่าดีลนี้ก็ไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มี Crazy Flash Sale ก็คือให้ช็อปลดราคาเนี่ย สิบเอ็ด รอบด้วยกัน
โอ้โห
ดีลดีตลอดทั้งวัน แต่มันก็จะมีช่วงแบบ สอง ชั่วโมงที่พลาดไม่ได้ ต้องกดเข้าไปเนี่ยนะคะ ราคาดีแบบนี้หาไม่ได้ ก็ต้องเฝ้ากันไว้ตลอดทั้งวัน
นี่
แล้วที่สำคัญมันจะมีพวกคูปองส่วนลดที่เรายังไม่ได้ซื้ออะแต่กดเอาไว้ก่อน
อ่า
เป็นเรื่องของคูปองส่วนลด พรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงกดเก็บกันได้เลย คูปองส่วนลดนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนี่ตลอดทั้งวันมีคูปองส่วนลดค่าส่งอีกนะคะ เพราะบางทีซื้อของเขาจะมีค่าส่ง มันจะมีส่วนลดคือ สามสิบ บาท ถ้าซื้อสินค้าตั้งแต่สามสามชิ้นขึ้นไปค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผู้ชมฮะ เวลาดีตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ อ่ะ แน่นอนห้ามลืมก็คือในส่วนของ Lazada ถูกไหมฮะ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Biggest One Day Sale ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้แจ้งให้ทราบ อันนี้เขาจะรู้ดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ว่าต้องกดยังไงต้องรีบยังไงเนี่ยนะฮะ
ต้องเลิกงานเร็วนะวันนี้
อ้าว เพราะฉะนั้นเชิญชวนของดีราคาถูกและมีคุณภาพนะฮะ